ท่านครับ ได้ข่าวว่าท่านพูดภาษาอังกฤษได้ เขามาจากประเทศอะไรเขาทำไมเขาถึงมาดูอยาก ให้ท่าน
Yes, no, okay, thank you.
เออ เนี่ย โอเค
สวัสดีครับ
อืม
Like
อืมเขาพูดท่านลองได้ข่าวท่านพูดอังกฤษพอได้ครับเคยไปอยู่ประเทศอะไรมาบ้างครับท่านนายก
อ่ะ
ท่านลองพูดเขามาจากประเทศอะไรผมยังไม่รู้พูดไม่ได้ โอเค
Where you come from?
I'm from Mexico.
Huh?
Mexico, Mexico.
อ่
Mexico City.
Yeah,
า
Ah, I like Mexico.
yeah.
อืม
For marijuana.
So nice.
อ่า
<laughs> I love very much.
The bestกัญชา from Mexico.
อ๋อโอเค
Yeah.
ไม่ใช่อเมริกา เป็นอยู่
Mexico ผลิตกัญชาดีที่สุด
เม็กซิโกก็อยู่ตอนใต้อเมริกา
ใช่
แล้วเมืองเขานี่ยาเสพติดเยอะมากจริงไหมท่านลองถาม เขามีกองโจรมีอะไรเยอะมากนะ ถามเลยไม่เป็นไรท่านผมอยากรู้
คุณจะขึ้นมามีคนนั่งแล้วเมื่อกี้นี่ไง
อ่า อ่า
He would like to know about the Mexico. What is interesting for Mexico?
Mexico, the climate. The climate is the best. It's like
อากาศดีมาก
nah, and they literally the mountains.
อ๋อ
They make a city. It's placed on a volcanoes, and the altitude of the city is 2,000 meters.
อื ม
Like here, we're so close to the sea, but
พื้นที่ภู
you can breathe differently.
พื้นที่สูงเพราะฉะนั้น
ครับ
Yeah, so high.
อากาศจะดีกว่าบ้านเราบ้านเราต่ำอากาศนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบ้านเขาอากาศดีมาก
อ๋อ อ๋อ
And Mexican food,
เม็กซิโก
อ๋อโอเค
mezcal, tequila.
โอเคโอเค
ครับโอเคครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
<laughs>
เป็นล่ามเป็นผู้นำให้ โอ้
มีคนเสริมสวยให้ทุกวันเลย
ครับครับวัน ทิพย์สวัสดีท่านนายกยัง สวัสดีท่านนายก
มีคนเสริมสวยให้ทุกวันเลย
ใช่ครับเนี่ยตัดผมอะไรผมมา
อืม
<laughs> ขอบคุณครับท่านนายกครับ ดูผ้าขาวม้าโอ้ยท่านนายกครับผ้าขาวม้านี่คุ้นๆมากครับ ผ้าขาวม้าคุ้นมากเลยครับโอ้โห
นี่
ครับ
ของฝากจากศรีสะเกษ
โอ้ ครับ
ใครให้มา
น่าจะเป็นช่องชินโจให้ท่านนายกมาครับจำได้ครับโอ้โหสุดยอดครับ อืม ผ้าขาวม้าที่คุณแม่ผม ให้ท่านมาท่านเอามาวันนี้น่ารักมากครับ thank you ครับ
ไม่เกี่ยวกับสนามบิน ช่อง
โอ้โหนี่มาถักผมมาเขามาแข่งรถมาถักผม
จะได้เชียร์เต็มที่ครับ ผมจะได้มากระจายครับ
ฮะ
จะได้เชียร์เต็มที่
แต่ผมไม่ได้ปิดตาเนาะ
ผมจะได้ไม่ปิดตาครับลมแรง
อืม
เย็นผมข้างอย่างนี้มันไม่ขึ้น
ธีระสุกิจ เอามาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วครับ โอ้
ออกคันแรกเลยโจ
มันอยู่คนแรกไงนี่เบอร์3
ไปคนแรกเลย
โอเค